สวัสดีครับ ผม Sornchai D2P ครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการซื้อสินค้า เพย์ออล เพื่อสะสมคะแนนขึ้นสู่ตำแหน่งนักธุรกิจ เพย์ออล นะครับ โดยการสะสมคะแนนจากการใช้จ่ายสินค้าในระบบของ เพย์ออล ที่มีอยู่อย่างหลากหลายนะครับ เป็นการเริ่มเก็บคะแนนจากการใช้จ่ายปกติเพื่อให้ครบ สามร้อย พี วี แรกนะครับ เพื่อเป้าหมายสำคัญในการเป็นนักธุรกิจ เพย์ออล โดยสมบูรณ์นะครับ ครับ เราจะมาเริ่มเก็บคะแนนจากการใช้จ่ายแบบปกตินะครับ และสะสมคะแนนโดยไม่จำกัดเวลาให้ครบ สามร้อย พี วี คือเป้าหมายสำคัญของเรานะครับ ครับ เมื่อครบ สามร้อย พี วี ตำแหน่งแรกที่เราจะได้ก็คือตำแหน่งบรอนซ์นะครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งแรกในการทำธุรกิจของ เพย์ออล นะครับ ครับ เราจะมาเริ่มดูวิธีการใช้จ่ายผ่านระบบ เพย์ออล นะครับครับ การซื้อสินค้าผ่านระบบของ เพย์ออล นะครับ เริ่มจากการเปิด เพย์ออล Application นะครับ กดปุ่มสมาชิกนะครับ แล้วเข้าสู่ระบบครับ ครับ ให้ใส่รหัสสมาชิกและรหัสผ่านนะครับ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่ระบบครับ ครับ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วเลือกสินค้า เพย์ออล นะครับเลือกสินค้าที่ต้องการครับ โดยเริ่มต้นธุรกิจที่ตำแหน่งบรอนซ์นะครับ เมื่อสะสมครบ พี วี ครบ สามร้อย พี วี แล้วก็จะเป็นตำแหน่งบรอนซ์ทันทีนะครับ ครับ ให้เราเลือกสินค้าที่เราต้องการนะครับ จากนั้นกดปุ่มซื้อครับ เมื่อกดปุ่มซื้อเสร็จแล้วนะครับ ให้แจ้งจำนวนครับ ใส่จำนวนลงในช่องนะครับจากนั้นกดปุ่มยืนยันครับ ครับ เมื่อยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งรายการสั่งซื้อมาให้เราดูนะครับ จากนั้นก็เลือกช่องทางในการชำระเงินนะครับ จะเป็นการโอนเงินผ่านธนาคาร หรือจะไปชำระที่เคาน์เตอร์ของ เพย์ออล ก็ได้นะครับ จากนั้นไปที่ปุ่มแจ้งชำระนะครับ ตรงรายการที่เราจัดซื้อนะครับกรอกรายละเอียดการโอนเงินแล้วกดปุ่มนะครับ แนบหลักฐานการโอนเงินนะครับ ใส่รายละเอียดให้ครบนะครับ เราจะทำการแนบหลักฐานนะครับ เช่นใบสลิป เพื่อให้ทางบริษัทตรวจสอบนะครับ ระบบจะทำการตรวจสอบข้อมูลการสั่งซื้อนะครับ เมื่อระบบตรวจสอบข้อมูลการสั่งซื้อถูกต้องแล้ว ระบบจะแจ้งว่าชำระสำเร็จนะครับ สินค้าก็จะถูกส่งไปตามที่เราแจ้งที่อยู่ไว้นะครับ จากนั้น ก็รอรับสินค้าได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันทางบริษัทก็จะทำการเก็บคะแนนสะสมให้เพื่อนับจำนวนคะแนนนะครับ เมื่อครบ สามร้อย พี วี เมื่อไหร่นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เป็น นักธุรกิจ เพย์ออล เต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ได้รับรายได้ตามช่องทางต่างๆ ที่บริษัทกำหนดไว้ตามแผนตลาด ตามแผนการตลาดนะครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ผม Sornchai D ทู P สวัสดีครับ